สวัสดีตอนเช้าศุกร์ที่ 25 ธันวานะครับ เช้าตรู่ วันนี้พามาดูกัน ต้นฟักนะครับ จากคราวที่แล้วน่าจะสัปดาห์เดียวที่อัปเดตมานะครับ ก็ใบโซนนี้ที่บอกว่าโดนพวกเชื้อราก็ หยุดนิ่งนะครับ ไม่มีอะไรละ จริงกิ่งนี้ก็ ปล่อยมันไป ครับ แล้วก็อัปเดตขนาดของ ลูกฟักอีกที นะครับโอ้โหตอนนี้ใหญ่กว่ามือมากๆแล้ว สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นี้แหละครับ ลองดูคลิปเก่า แล้วก็ใบตอนนั้นเนี่ย ที่บอกว่าเริ่มลดจุลินทรีย์นะครับ ก็คืออยู่ประมาณนี้ กิ่งใบนะครับ ตอนนี้นี่คือ ท่วมหัวแล้ว เอาตะข่ายมาให้มันเกาะนะครับ อันนี้น่าจะชอบแบบผาดโผน เอาลงดินอย่างตรงนู้นเนี่ยไม่ค่อย โตเท่าไหร่ แต่พอได้เกาะขึ้นนี่ ผาดโผนดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะติด ลูกอีก ยังไงนะครับ พยายามดูอยู่ว่ามันเป็น เกสรตัวผู้หรือตัวเมียในดอกเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ คือ อย่างเมลอนเนี่ยมีตัวผู้ตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน แต่ไอเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ดอกเดียวกันเปล่าพอดียังไม่ได้ศึกษานะครับ อันนี้ถ้าเป็นเนี่ยมันก็จะบานแบบนี้ คือถ้ามันอยู่ดอกเดียวกันมันควรจะติดลูกแบบ เยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่าดอกมันเพียบเลย แต่นี่ที่เราเห็นก็คือดอกมันก็เหี่ยวไป มีติดอยู่ไม่กี่ ไม่ใช่เด็กไม่กี่อะไร มีติดอยู่ลูกเดียว ก็คือลูกนี้ แสดงว่ามันต้องมีแบบดอกตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็รอจังหวะผสมดีๆ แต่เกสรมันผมดูมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบเกสรที่ยังไม่บาน ก็เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะครับว่า มีดอกตัวผู้ตัวเมียไหมนะครับ ดอกตัวผู้ตัวเมียไหม จะได้ มาเล่าสู่กันฟัง โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ